ครับวันนี้จะพามาที่บ้านสวนข้างบ้านของ ท่านอาจารย์ภูรินะครับ ท่านหาต้นไม้ สวยๆงามๆมาปลูกเป็นร่มรื่นดูสวยสดงดงามครับดูข้างบ้านครับข้างบ้านโอ้สวยงามจริงๆครับ ดูข้างบ้านมี ต้น ใบเหลืองงามดูเลยชื่นตาชื่นใจจริงๆครับ มีหลังบ้านอีกนิดก็มีต้นขนุนครับ มีต้นขนุนด้วย ครับสวยสดงดงามจริงๆ รู้สึกว่าข้างๆบ้านจะร่มรื่นไปด้วยใบไม้สวยงามครับ เอ่อออกมาทางนี้มาทางนี้หน้าบ้านก็มีต้นกล้วย มีต้นกล้วยครับโอ้ตอนนี้กำลังจะ ออกเครือครับอืมต้นกล้วย ต้นใหญ่ต้นใหญ่เนี่ยแหละครับกล้วยกล้วยพระราชทาน นะครับ ต้นไม่สูงครับต้นเล็กๆเตี้ยแต่ ออกเครือเริ่มออกปี เริ่มมีปีกล้วยแล้วครับเริ่มออกปีแล้วครับ คงอีกไม่นานก็คงจะได้เห็นว่า มีกี่หวีลูกเล็กลูกโตเท่าไหร่ ใกล้แล้วครับอีกคงไม่นาน ครับสวัสดีครับ